สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็น POS EP4 นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนการปรับตัวที่เป็นสิทธิ์การใช้งานนะครับ แล้วก็การเช็คล็อกอินนั่นเองเข้าสู่ระบบ ซึ่ง EP ที่แล้วที่ผมได้ค้างไว้นะครับ ในส่วนที่เป็น Staff นะครับ ที่มีการทำ option ในส่วนที่เป็นแอดมินกับตัว User นะครับ ซึ่งผมไปเช็คมาแล้วนะครับ ก็คือในส่วนที่เป็น Validate เราต้องมาเช็คที่ register controller นะครับ ในตัวที่เป็น validator นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ที่ผมได้กดสมัครสมาชิกไปแล้วมันไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมได้ทำเซตไว้ตัวที่เป็น role นะครับ ตัว require ที่เป็น in admin แล้วก็ user นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนสิทธิ์หรือว่าเปลี่ยน option นะครับ เราต้องมาเปลี่ยนในตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะเช็ค validator ในตัวที่เป็น data ตรงนี้อ่ะตรงนี้นะครับแอดมินนะครับ ถ้าทุกคนไม่อยากเก็บไว้ไม่มีการสมัครที่มาเป็นแอดมินนะครับ ให้ทุกคนเปลี่ยนเป็น staff เลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็พอเก็บเป็น staff เสร็จแล้วนะครับ เราต้องมาเปลี่ยนในอีกฟอร์มก็คือในส่วนที่เป็น option ตรงนี้นั่นเองนะครับ ตรงนี้ให้เป็น staff นะครับผม แล้วก็ในส่วน value นะครับ ก็เป็น staff นะครับผม ตรงนี้ โอเค ทีนี้เราก็จะมีตัวที่เป็น register ที่เป็น staff นะครับ ตรงนี้เข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็นtoast notification นะครับในแอปนะครับเพราะสุดท้ายตัวที่เป็นสมัครเสร็จแล้วมันจะ redirect ไปที่หน้า login ก็จริง แต่ในตัวที่เป็นแอปตรงนี้ app blade นะครับ ตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้แล้วนะครับ ตรงนี้ เพราะว่าเราไปไว้ในสคริปต์ตัว head ของ AdminLTE ที่เราไปเซตไว้แล้วนะครับ ก็คือตรงนี้นั่นเอง ก็เราไม่จำเป็นต้องใช้ตัวที่เป็น app.blade แล้ว ก็ให้ทุกคนสามารถลบออกได้นะครับอ่ะผมก็ไปลบออก ไปเคลียร์ออกนะครับผม เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องไปวางไว้ซ้อนกันนะครับ เราจะใช้แค่ของที่เป็นสคริปต์ตัวที่อยู่ในธีมของเรานั่นเอง อ่ะ โอเคครับ เรามาต่อเลย เรามาดูนะครับ พอผมจะกดสมัครตัวที่เป็น register ของสมาชิกนั่นเอง ผมจะสมัครเป็น staff นะครับผม staff แล้วก็เป็น dev อ่ะ เป็น staff แล้วก็รหัสผ่านนะครับ EP ที่แล้วที่ผมได้ทำไปคือในส่วนที่เป็น user นะครับ ที่มันเข้าไปในฐานข้อมูล ยังไม่มี staff นะครับ เรามาดูPostgres เพื่อความชัวร์ของเราก็ได้ครับ ผมขออนุญาตเปิดใหม่ เพราะว่าปิดรีเครื่องไปนะครับอ่ะเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งก่อน อ่ะโอเค พอเปิดแบบนี้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ Postgres ก่อน ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ตารางฐานข้อมูลของเรานะครับ ในส่วนที่เป็นtable นะครับ user นะครับ แล้วก็ view edit data อ่ะจะสังเกตนะครับ จะมีแค่สิทธิ์ที่เป็น user เท่านั้นนะครับ ตรงนี้ ก็คือมี admin แล้วก็ user ใน EP ที่แล้วที่เช็คเข้าไปนะครับอ่ะผมจะกด register นะครับ ตัวที่เป็น staff นะครับ กด register นะครับสมัครสมาชิกสำเร็จแล้วนะครับ ตรงนี้พอเราสมัครเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูนะครับ เห็นไหมครับ ในตัวที่เป็นสิทธิ์ staff ก็จะเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เราต้องเช็คให้ดีนะครับ ในส่วนที่เป็นของ Register Controller นะครับ ในตัวที่เป็นvalidate นะครับ เพราะว่าตัว require ที่เป็น in staff กับ user ถ้าทุกคนมีสิทธิ์มากกว่านี้นะครับ หรือว่ามี admin ด้วยก็จะต้องทำให้เหมือนกันนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ admin หรือว่าจะเป็น employee อะไรอย่างเงี้ยครับ ให้ทุกคนทำให้ครบนะครับ ตาม option เลยนะครับ ให้เรียงตาม option เข้าไปได้เลยแบบนี้นะครับ อ่ะโอเค ผมมีแค่ staff แล้วก็ user แค่นี้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับในส่วนที่การเข้าสู่ระบบนะครับ ในการเช็คล็อกอินนะครับว่า username password เนี่ยครับถูกหรือเปล่านะครับ สมมติผมกรอกเข้าไปอย่างนี้ครับอ่ะเห็นไหมครับ มันจะไปล็อกอินแบบนี้อยู่นะครับ เราต้องมาเช็คก่อนนะครับ ถ้ามันไม่ถูกต้องให้มันทำ notification นะครับ หรือว่า alert กลับไป ส่ง message กลับไปนะครับว่ารหัสผ่าน username password ไม่ถูกต้องนั่นเองนะครับ ก็เรามาทำต่อนะครับส่วน register เราจบไปแล้วนะครับ ในส่วนทำ option ที่ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ เรามาที่ตัวที่เป็นของ login นะครับ หรือว่า auth ที่เราได้ทำนะครับ เราจะไม่ไปยุ่งกับ login controller ของ authent เราจะทำปรับตัวที่เป็น auth controller ของเราเองนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราจะทำการเช็คนะครับว่าเรามีการส่งอะไรเข้าไป แล้วก็ผมจะทำการ print r นะครับ ถ้าเป็น PHP pure จะใช้คำว่า print r แต่ถ้าเป็น laravel จะใช้ตัวที่เป็น @dd แบบนี้นะครับ แล้วก็วงเล็บตามด้วยวงเล็บเปิดปิดนะครับแบบนี้ แล้วก็ข้างในนะครับ สามารถใช้ตัวแปรอ่ะสมมุติผมจะเช็คตัวที่เป็น request นะครับว่ามีการส่ง request อะไรเข้าไป ตรงนี้อ่ะผมจะทำการ refresh แล้วก็กด admin นะครับ แบบนี้แล้วก็กดเข้าสู่ระบบ ตัวนี้มันก็จะไปที่ตัว login อ่ะก่อนที่เราจะมาเช็ค login นะครับ เราไปที่ฟอร์มของlogin.blade ก่อนนะครับ ซึ่งไอตัวฟอร์มนะครับ เห็นไหมครับ ตัวที่เป็น method post action ไปนะครับ เราต้องแนบตัวที่เป็นความปลอดภัยของเขาด้วยนะครับ ตัวเหมือนเช็คของ laravel ครับ ก็คือตัวที่เป็น @csrf นั่นเองนะครับผม ตรงนี้อ่ะ csrf นะครับ ก็คือเหมือนส่งตัว csrf ไปด้วยนะครับ พอเราส่งไปด้วยนะครับ เรามาดูข้างบนนะครับ ตรงนี้ปิด body แล้วก็ตัว login นะครับ เหมือนตัว HTML ของเราเนี่ยครับ มันยังไม่สมบูรณ์นะครับ เห็นไหมครับ ตัว body นะครับ ตรงนี้ เรามา include ตรงนี้เลย เรามาดูตัวที่เป็น login ของเรานะครับ ให้ทุกคนนะครับนำมาดูตัวอย่าง login HTML เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตัวข้างบนนี้ เดี๋ยวไปเอา login ตรงนี้ ตัวที่เป็น doc type HTML นะครับ ตรงนี้ แล้วก็มี head นะครับ ด้านบน แต่เราจะทำการวางไว้ตัวฟอร์ม login ของเรา แต่วางไว้ด้านบนของ include head นั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ เราก็จะมีการปิดหลังจาก body นะครับ มันก็คือปิด tag HTML นั่นเอง โอเค พอปิดเสร็จแล้วนะครับ เรามาลองดูใหม่นะครับ เหมือน tag HTML ไม่สมบูรณ์นะครับ ผมจะทำการกรอก admin ไปใหม่ แล้วก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ เห็นไหมครับ มันเข้าไปเด้งเข้าไปนะครับ แต่เหมือนตอนนี้นะครับ มันยังไม่ได้เช็คตัวที่เป็น auth controller นะครับ ตรงนี้ อ๋อ อย่าลืมนะครับ หลังจากที่เราได้ทำตัว CSRF ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ในตัวฟอร์มของเรานะครับ ฟอร์ม login blade นะครับ จะสังเกตตัวที่เป็น input type text นะครับ class form control นะครับ ที่เป็น username นะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ เรายังไม่ได้มีการใช้ตัวที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น name นั่นเองนะครับ เหมือนคล้ายๆว่าบอกมันว่า input เนี้ยคือส่ง name ไปเป็น username นะครับ ก็คือต้องพิมพ์ name เท่ากับ username นะครับ ตรงนี้ แล้วก็พอกด save เสร็จแล้วนะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวที่เป็น password เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็คือ password password นะครับ ก็คือ name แล้วก็ตามด้วย password นะครับผม แบบนี้ พอทำแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมใส่ตัวที่เป็น require ให้เขาด้วยนะครับ บางทีเรากดอย่างเงี้ยครับ มันเข้าไปเลยนะครับ ต้องให้กรอกด้วยนะครับ ตรงนี้ต้องให้กรอกเป็นrequire แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็คือในส่วนนี้นั่นเอง ก็คือ require เสร็จปุ๊บ แล้วก็ด้านล่างก็เหมือนกัน ไม่ใช่ครับ require นะครับ โอเค พอเราพิมพ์ require เสร็จแล้วนะครับ เรามาลองเช็คดูนะครับ ผมกด refresh แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ เห็นไหมครับ มันต้องให้กรอก field นะครับ ทีนี้ในการเช็คตัวที่เป็น login นะครับ ในไฟล์ auth controller ซึ่งจะเห็นนะครับ ตั้งแต่บรรทัดที่เป็นบรรทัดที่ 10 นะครับ หรือว่า if ตัวที่เป็น auth นะครับ ตามด้วย attempt username รับ request มา แล้วก็ password รับตัว request password มา ก็คือ field ที่เราได้ทำไปเมื่อกี้เลยครับ คือ name นั่นเอง ทีนี้ผมก็จะทำการ dd นะครับ ถ้าเป็น PHP Pure จะใช้ print r นะครับ เราสามารถ laravel เราสามารถใช้ dd แล้วก็ตามด้วยตัวแปร Request ได้เลยแบบนี้นะครับ แล้วก็กด save เห็นไหมครับ dd แล้วก็วงเล็บตัวแปรที่เป็น request ได้เลยอ่ะพอเรา request เสร็จแล้วนะครับ เรามาลองเช็คดูนะครับ ผมกด refresh นะครับ ผมจะกรอกเป็น admin นะครับ แล้วก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9อ่ะ ถึง 8 พอ ถึง 8 แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ เห็นไหมครับ ในนี้ในตัวเช็คของตัวที่เป็นของ laravel เขาก็จะมีเช็คนะครับ เห็นไหมครับ path คืออะไร แล้วก็ตัว attribute อะไรบ้างนะครับ ตัว request เห็นไหมครับ ตรงนี้ request มี parameter มา 3 array นะครับ ก็จะมี token ตรงนี้ แล้วก็ที่เป็น CF CSRF แล้วก็ที่เป็น field username นะครับ ผมกรอกเป็น admin มา แล้วก็ password เป็น1ถึง8มาแบบนี้นะครับ พอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาเช็คอีกทีนึงนะครับ ว่าในนั้นอ่ะมันเรียกอะไรไป แล้วก็ในส่วนที่เป็น method นะครับ method ส่งมาเป็น post ตรงนี้ ต่อมานะครับ ผมก็จะทำการคอมเมนต์บรรทัดที่ 11 ไปนะครับ ก่อนที่จะไปเช็คนะครับผม โอเค อ่ะพอผมคอมเมนต์เสร็จแล้วครับ เรามาดูบรรทัดนี้นะครับ ก็คือในส่วนที่เป็นตัวแปร user เท่ากับ authent นะครับ ก็คือ authentication นะครับ ตามด้วย user นั่นเอง เป็นการเรียกนะครับว่าตัวที่เข้าล็อกอินมานะครับ มันมี user หรือเปล่านะครับ เหมือนกันครับ ผมก็จะทำการ dd นะครับ เป็นการเช็คอีกทีนึงนะครับ ก็คือตัวแปร user เลยนะครับผม ตรงนี้ตัวแปร user เลย แล้วก็ปิดนะครับ พอเช็ค user นะครับ เราก็มาลองเข้าสู่ระบบใหม่อีกทีนึง มันเป็นการเช็ค debug ด้วยนะครับ เพื่อเราจะได้เข้าใจที่มาที่ไปของระบบ หรือว่าการเช็คตัวล็อกอินนั่นเอง ทีนี้ผมจะเข้าแอดมินเหมือนเดิมตามด้วยรหัสผ่านที่ถูกต้องนะครับผม แล้วก็เข้าสู่ระบบ เห็นไหมครับ พอเข้าสู่ระบบมาเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะบอกตัวที่เป็น connection ตามด้วย pg SQL ก็คือ Postgres มาจากตารางอะไรตาราง user แล้วก็ primary เป็น ID นะครับ แล้วก็ key type เป็น int แล้วก็ในส่วนที่เป็นเรามาดู original นะครับ original ตรงนี้นะครับ array ตรงนี้ เห็นไหมครับ original ตรงนี้นะครับ มันก็จะบอกนะครับว่า ID ที่ 1 นะครับ password ที่การส่งมานะครับเป็นแบบนี้ แล้วก็ username เป็น admin ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรนะครับ อีเมลนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ แต่เราจะมาเช็คตรงนี้อีกทีหนึ่งก็คือในส่วนที่เป็น role นะครับ ก็คือมันส่งแอดมินมา ก็คือในส่วนที่เป็นสิทธิ์การใช้งาน มันส่งเป็นแอดมินมานั่นเอง เราก็จะมีการใช้เขียนเงื่อนไข if else นั่นเองนะครับ ก็หลักๆก็คือเขียนเป็นเขียนเงื่อนไขเลยนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ อ่ะ ผมก็จะประกาศว่า if เห็นไหมครับ พอเราได้แอดมินมาแล้วนะ แล้วก็ประกาศ if ถ้า user นะครับ เป็น role admin ก็คือส่ง role มาคือเป็นสิทธิ์การใช้งาน admin ให้มัน return นะครับ ไปที่หน้าไหน redirect ไปที่หน้า admin ก็คือ folder admin หรือว่า เทมเพลตหลังบ้านที่เราจะให้มันลิงก์เข้าไปในหน้านั้นนั่นเอง ส่วนไม่ใช่ก็ให้มัน redirect ไปที่หน้า home ที่มีการLaravel ทำ authent ไว้ก็คือหน้า home หน้านั้น แต่ทีนี้พอเราเข้าสู่ระบบเสร็จแล้ว ผมจะต้องทำให้มัน alert notification ก่อนเพื่อให้มันไปหน้านั้น เราก็จะมาทำในส่วนที่เป็น notification ของ authent หรือว่าตัว toast EP ที่แล้วนะครับ โอเค ทีนี้เราจะต้องไปสร้างตัว admin controller รองรับไว้ก่อน เพื่อจะให้มัน route ไปที่หน้านั้นนะครับ ผมจะทำการ copy ตัวที่เป็น home controller หรือว่าเอาโค้ดตัวอย่างนั่นแหละครับ แต่จะสร้าง controller ใหม่ขึ้นมานะครับ ชื่อว่า admin controller นั่นเอง ตรงนี้ อ่ะ admin controller นะครับ ไฟล์นี้ แล้วก็ทำการไปเอาตัวอย่างโค้ดจาก home controller นะครับ ทั้งหน้าเลยนะครับ แล้วก็มาใส่ไว้ที่ admin controller แต่เราต้องเปลี่ยนคลาสด้วยนะครับคลาสที่เป็น home controller ให้มันเป็น admin controller นั่นเอง extend controller ถูกต้องแล้วนะครับ แล้วก็มีการเรียกใช้ตัวที่เป็น middleware authent เรียบร้อยนะครับ construct ตัวนี้ this middleware ตัวนี้ แล้วก็ต่อมานะครับตัว public function index เห็นไหมครับ ตรงนี้ return view ไปที่ไหน ผมจะเปลี่ยนให้มันเป็นไปที่ theme ที่มีการทำไว้นะครับ แล้วก็ dot index นะครับ ก็คือตามด้วย index ของเรานั่นเอง ก็คือมันจะเข้าไปหน้า template admin LTE เลยนะครับ ตัวที่เป็น admin controller ตัวนี้ขออภัยครับ ตรงนี้ใช้เป็น slash แล้วกัน ไม่ใช่ dot เป็น slash index นะครับผม อ่ะ เสร็จแล้วเรามาดูที่หน้าตัวนี้ ก่อนที่มันจะเด้งไปที่หน้าแอดมินได้นะครับ เราต้องมีตัวที่เป็นเราเตอร์ของเราก่อน เห็นไหมครับ ตรงนี้เราเตอร์เรายังไม่ได้ทำนะครับ เราต้องมาทำเราเตอร์ตรงนี้ก่อน ผมก็จะทำการคอมเมนต์ไว้ว่าตรงนี้คือแอดมินนะครับทำเป็นแอดมินนะครับ แล้วก็ทำการ get อ่ะตัวที่เป็น route นะครับ route แล้วก็เป็น get นั่นเองนะครับ get ข้างในนะครับ วงเล็บ single quote ตามด้วยadmin admin แบบนี้นะครับ แล้วก็เรียกใช้คลาสตัวที่เป็นของ admin controller แบบนี้ แล้วก็คลาสเป็นอะไรครับผม class เป็น index นั่นเองที่เราได้ทำให้มัน return ไป Class เป็น index แบบนี้ แล้วก็ปิด พอปิดเสร็จแล้วตัวที่เป็น admin controller นะครับ class index มันก็จะมาที่ตรงนี้เห็นไหมครับ public function index ตัวธีมให้มัน return มาตรงนี้ แต่มันจะเข้าเงื่อนไขตรงนี้ก่อน ก็คือการเช็คตัวที่เป็น user role admin ก่อน เพื่อจะให้ redirect ไปหน้านี้เลยอ่ะกด save ดูครับผม ต่อมาครับผมจะทำการล็อกอินนะครับ เดี๋ยวขอปิดดีๆก่อนนะครับ ทุกคนต้องปิดก่อน ปิดการเช็คก่อน ทีนี้เป็นการล็อกอินเข้าสู่แอดมินเลยนะครับ ก็คือเข้า username admin แล้วก็รหัสผ่านที่ถูกต้องนะครับ กดเข้าสู่ระบบ เห็นไหมครับ มันก็จะ redirect ไปที่หน้า admin LTE ของเราที่เราได้ทำ template ไว้ตั้งแต่ EP ต้นๆเลย เห็นไหมครับ ตรงนี้ อ่ะ ทีนี้ตัว log out นะครับ เรายังไม่ได้ทำ log out นะครับ เดี๋ยวผมขอรีกดรีกลับไปก่อนเลย ไม่รู้ว่า session มันจะค้างหรือเปล่า แต่เดี๋ยวมาทำออกจากระบบทีหลัง ต่อมานะครับ ก่อนที่เราจะเข้า เราต้องทำ alert ก่อน เหมือนแจ้งว่าเข้าสู่ระบบสำเร็จหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ เรามาอยู่ที่ไฟล์เดิมก็คือ auth controller นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ให้ทุกคนนะครับ enter ลงมานะครับ ก่อนที่จะไป return ของตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัว admin นะครับ ถ้าเป็นสิทธิ์ admin เรา enter ลงนี้ลงมาก่อน อ่ะ แล้วก็ผมก็จะทำตัวแปรประกาศตัวแปรเป็น notification แบบนี้นะครับ ประกาศตัวแปร notification นะครับ แล้วก็เท่ากับ array ใช้เป็น array อ่ะ array แบบนี้ แล้วก็เปิดปิดวงเล็บ แล้วก็ enter วงเล็บลงมา แล้วก็ข้างใน array ที่เราจะส่งไปก็คือ message นะครับ message ก็คือในส่วนที่เป็นของ toast ที่เราได้ทำ EP ที่แล้ว ge นะครับ message เท่ากับแบบนี้ ตามด้วยคำนะครับ ก็คือ เข้าสู่ระบบสำเร็จ อ่ะ แบบนี้นั่นเอง แล้วก็คอมมา แล้วก็ enter อีกบรรทัดหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็น alert type นะครับ ถ้ากลัวพิมพ์ไม่ถูกนะครับ ให้ไปดูที่สคริปต์ แล้วก็ไปเอาในตัวธีมของเรานะครับ ในสคริปต์เนี่ยครับ ข้างบนนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ เอามาแล้วก็มาวางไว้ข้างในเลย เพื่อความชัวร์ครับ แล้วก็ต่อมา ส่วนสีผมได้สอนไปดูแล้ว EP ที่แล้วว่าหากได้เป็น warning หรืออะไรที่เขาทำให้อะครับ ต้องไปดูว่ามีสีเขียวสีเหลืองสีฟ้าคือใช้คำไหนนะครับ ผมจะใช้เป็นสีเขียวนั่นเอง อ่ะ Success ก็คือ success แล้วก็ปิดคำสั่งนะครับ semicolon ตรงนี้อ่ะพอแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ มันยังไม่จบนะครับ ตอน return เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ตอน return อ่ะไอ้ notification อ่ะมันไม่ได้ไปด้วย มัน return ไปแค่ admin อย่างเดียว เราต้องใช้คำว่า with ด้วย ก็คือเราจะส่งตัว alert เนี่ยกลับไปด้วย ก็คือขีดแบบนี้แล้วก็ with นะครับ อ่ะ with แบบนี้ ข้างในวงเล็บเราก็ใช้ตัวแปร คือ none เลยนะครับ เห็นไหม notification แค่นี้นะครับ ก็คือส่งกลับไปด้วยเลย ว่าให้มันแจ้ง alert ด้วยนะ เป็น redirect พร้อมส่งตัวแปรนี้ไปด้วย แล้วก็กด save ทีนี้ผมจะมาลองเข้าสู่ระบบ อ่ะ admin แล้วก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็เข้าสู่ระบบ เห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะเข้าไปคำว่าเข้าสู่ระบบสำเร็จแล้วก็หายไปเลย ก็คือ 2 วิที่ผมได้ทำไป แล้วก็อีกขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ในส่วนคลิปนี้นั่นเอง ก็คือในส่วนการเช็คว่าถ้ามันไม่ถูกต้องล่ะ ให้มันแจ้งที่หน้าล็อกอินยังไง ก็ให้ทุกคนมาทำ else ต่อจากตรงนี้เห็นไหมครับ redirect back ตรงนี้ อ่ะ โอเค ผมก็จะขอก๊อปตัวอย่างเลยนะครับ ก็คือ notification ตรงนี้ ก๊อปแค่ตัวอย่างนะครับ แล้วก็มาต่อนะครับ มาวางต่อ เป็นแบบนี้เห็นไหมครับ แล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนคำหน่อย เปลี่ยนคำเป็นคำว่า user name and password แล้วก็ภาษาไทยนะครับ ไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้องแบบนี้นะครับ แล้วก็ alert type ล่ะครับ ใช้เป็น error นะครับ ที่เขาได้ทำไว้ให้ แบบนี้ก็คือสีแดง แล้วก็ return redirect back อย่าลืมครับ มันกลับมาหน้า login ก็จริง แต่มันไม่ได้ส่งอะไรกลับไปด้วย ต้องขีดแบบนี้แล้วก็ with ด้วย ตามด้วยตัวแปร none แบบนี้ครับ notification โอเค แบบนี้ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ แล้วก็เรามาลองรันระบบดูนะครับ ผมจะกรอกข้อมูลมั่วๆไปเลย แล้วก็เข้าสู่ระบบนะครับ มันก็จะแจ้ง username password ไม่ถูกต้อง แค่นี้นะครับ ในส่วนที่เป็นคลิปนี้นะครับ ในการเช็คล็อกอินแล้วก็ปรับตัวที่เป็น option ในตัวสิทธิ์การใช้งาน คลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวก็จะมาเริ่มในทำส่วนที่เป็นสิทธิ์ของแอดมินนะครับ ที่มีการเข้าสู่ระบบไปที่หน้า AdminLTE แล้วนะครับผม ครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผม ครับ สวัสดีครับ